วัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกแล้วครับสำหรับชายทีชายวินชายดอน ผู้หากินหมานครับ วันนี้เราก็มีเมนูก้อย ไข่มดแดงครับผม
บ่ต้องเอาเผ็ดหลายเนาะ
ที่หามาทั้งหมดก้อยหมดเลยครับ ทอดใส่ไข่ด้วยครับไม่ใช่ก้อยอย่างเดียว ทอดใส่ไข่ไข่ไข่ไก่ปลา ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการปรุงครับผม พริกผงชูรสแล้วแต่ชอบนะครับ ห้ามคอมเมนต์ด่าว่าใส่เยอะใส่น้อยนะครับผม ปรุงการปรุงนี่คือตามใจคนปรุงครับผม ชอบแบบไหนก็ปรุงไปครับ
ใส่ไป
อืมใส่เลยใส่เลย
ใส่เลย
ส่วนตัวผมก็ชอบผงชูรสครับ ห่อหนึ่งซื้อมาถึงยี่สิบห้าบาทใส่สองครั้งครับผม
<laughs> บ่เหลือแล้ว มันแซ่บหลายเด้มันบ่เกี่ยวกับผมรวนบ่รวนเด้
<laughs>
คนเฮา
อืม ใครจะปรุงครั้งเดียวไม่ว่านะแต่ผมใส่สองครั้ง
ใส่ ใส่หนึ่งช้อนมันไม่มั่นใจ
<laughs> เอาครับ
ใส่หอมขั้นตอนสุดท้าย อืมยั่ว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 
แซ่บ บ่แซ่บไปหาหมอพี่น้องบ่แซ่บให้สาดทิมรถครับพี่น้อง
เอาแบบ
อืม
คุณคุณตามเลยนะ
ครับผม เบิ่งขั้นตอนการที่ครับพี่น้อง โอ้อยากได้คลิปไหมได้ตอนที่ดีวะ
อืม
ช้ามันครับ
บอกเรา
โอ
บ่บอก
้ ที่เด็ดอยู่ถ่ายคลิปเนาะมาสินะ
บ่พันสองพันมันบ่จันนะ
โอ้ เดี๋ยวว่าถูกไป พี่น้องเอ้ยจานเย็กบาทพี่น้องคอมเมนต์มาเลยเด้อ คอมเมนต์บอกกันแน่จานเย็กบาท